ตอบรับแรงมากๆเลยค่ะวันนี้ครูหนิงนะคะอยากจะประกาศให้ทุกคนที่ตกงานว่างงานอายุก็ไม่ต้องมากนะคะรับพน,น,นักงานถ้าเกิดว่าใครเรียนจบนะมีงานรองรับทันทีกรุงเทพต่างจังหวัดชนบรุรีนนทบุรีภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายอะใครสนใจนะคะนนทบุรีด้วยใช่ไหมนนทบุรีด้วยค่ะนนทบุรีด้วยค่ะนะภาคใต้ด้วยใช่ไหมคะาจา์เองจี้ใช่ค่ะ สอนหมดเลยสอนใบผมด้วยผมด้วยสอนสระผมด้วยสอนนวดศีรษะด้วยสอนเทคนิคการใช้เตียงสปาสศีรษะเวียดนามเนี่เตียงนี้เลยนะคะแล้วก็สอนนวดหน้าด้วยนะคะถ้าใครที่อยากเรียนแล้วมีงานรองรับทันทีที่นี่เรียนจบให้ฝึกงานนะคะฝึกงานเจดวันหลังจากนั้นส่งเข้าสังกัดสาขาต่างๆค่ะรับด่วนจำนวนเยอะค่ะอีกสาขาค่ะร้อนๆเลยค่ะสุร,ราษฎร์ธานีเออ รารอ้วนี่ก็เทรนเนอร์นะคะครูรวยจะเปิดสาขาที่โคราชนะคะรับเขาด้วยไหมคะรับด้วยไหมคะรับค่ะเปิดสอนพร้อมให้บริการแล้วก็มีงานให้ทำค่ะสาขาโคราชยินดีต้อนรับค่ะจ้าเชียงใหม่รับด้วยไหมลูกรับด้วยค่ะเชียงใหม่ด้วย <c oughs> <c oughs>